สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับเป็นความเคลื่อนไหวจากสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างทางด้านรัสเซียกับยูเครนนะครับ ก่อนหน้านี้เกิดเหตุการณ์ที่กองทัพรัสเซียนั้นเนี่ยได้มีการโจมตี ไปยังอาคารแห่งหนึ่งซึ่งทางการยูเครนก็บอกว่าอาคารแห่งนั้นเป็นศูนย์การค้านะครับซึ่งเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสม ล่าสุดนั้นกระทรวงกลาโหมของรัสเซียก็ออกแถลงการณ์นะครับว่าเกี่ยวกับการปฏิบัติการโจมตีเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ในเขตชานกรุงเคียฟซึ่งเกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้น บอกว่าสถานที่แห่งนั้นไม่ใช่ศูนย์การค้าและบ้านเรือนของประชาชนนะครับแต่เป็นสถานที่เก็บฐานยิงจรวดหลายลำกล้องและก็คลังเก็บเครื่องกระสุนปืน ซึ่งอยู่ภายในศูนย์การค้าแต่ว่าเป็นศูนย์การค้าที่มันร้างแล้ว ขณะที่ทางด้านพลตรีอิกอร์โคนาเชนคอฟโฆษกกระทรวงกลาโหมของรัสเซียก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่าทหารยูเครนได้ใช้สถานที่หลายแห่งเป็นฐานปฏิบัติการรวมถึงศูนย์การค้าเรโทรวิลซึ่งมีความสูงเก้าชั้นและก็เป็นโครงสร้างซึ่งได้รับความเสียหายมากที่สุดจากปฏิบัติการทางทหารครั้งนี้ที่ทางการยูเครนกล่าวว่ามีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยเนี่ยแปดรายด้วยกันและก็จะมีการสอบสวนตามขั้นตอนเนื่องจากว่าบอกว่ากองทัพรัสเซียนั้นละเมิดกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศนะครับ ในขณะที่สถานการณ์ความขัดแย้งนั้นยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดนั้น ทางด้านกระทรวงกลาโหมของยูเครนก็ออกมาระบุนะครับว่ากองทัพรัสเซียที่เข้ามาในยูเครนมีอาหารและก็กระสุนรวมถึงน้ำมันเชื้อเพลิงเพียงพอที่จะใช้งานอีกไม่เกินสามวันเท่านั้น กระทรวงกลาโหมของยูเครนบอกว่ากองทัพรัสเซียยังเหลือเชื้อเพลิงเพียงพอสำหรับใช้แค่สามวันซึ่งเชื้อเพลิงเหล่านั้นจะถูกเติมจากรถบรรทุกน้ำมันแต่พวกเขาไม่มีความสามารถที่จะสนองความต้องการที่จำเป็นของกองกำลังได้ ขณะที่กระทรวงกลาโหมอังกฤษก็ชี้ว่ากองทัพรัสเซียกำลังเผชิญกับการหยุดนิ่งอยู่กับที่เนื่องจากได้รับชัยชนะในพื้นที่ที่จำกัดเท่านั้น ส่วนทวิตเตอร์ของกระทรวงกลาโหมอังกฤษระบุนะครับว่ากองกำลังยูเครนยังคงขับไล่ความพยายามของรัสเซียที่จะเข้ายึดเมืองมาริอูปอลซึ่งเป็นหนึ่งในเมืองที่ยังมีการต่อสู้กันอย่างดุเดือดที่สุดจนถึงขณะนี้ซึ่งก็ต้องบอกว่าเมืองนี้เนี่ยครับก่อนหน้านี้ รัสเซียนั้นก็ตีโอบเข้ามาแต่ว่ากองทัพ ยูเครนนั้นก็ยังคงที่จะ สู้รบอย่างต่อเนื่องแล้วก็วงในสุดนั้นเนี่ยก็บอกว่ามีประชาชนที่ติดอยู่ภายใน วงล้อมของกองทัพยูเครนแล้วก็ชั้นนอกนั้นเป็นกองทัพรัสเซียไม่สามารถที่จะเดินทางออกมาได้ก่อนหน้านี้กองทัพรัสเซียนั้นก็ขอให้ทางด้านกองทัพยูเครนวางอาวุธนะครับเพื่อที่จะไม่ให้เกิดผลกระทบกับทางด้านประชาชนที่อยู่ภายในพื้นที่มาริอูปอลแต่ว่าทางด้านกองทัพยูเครนนั้นก็ไม่ได้ทำตามในสิ่งที่ทางด้านรัสเซียยื่นเงื่อนไขให้ก็เลยทำให้การสู้รบนั้นยังคงมีอย่างต่อเนื่องจนถึงขณะนี้ครับ